หนทางที่เฮากำลังสิไปได้นี่เนาะ
โดย
ฟ้าโหดอีดี
จะเบิ่งบ่บุญ
ไปปลูกปลูกไป
ไปขายบ่อันนี้น่ะ ต้นเท่าไรนี่
โอ
สองล้าน้โว้ว
สองล้านเบียด
อ๋อ
<laughs> เนาะ ระวังเด้อว่าจัน โอ้
คือเอามาได้เฮ้ย้เนาะ
โอ สุดยอดดีพี่น้องเลย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะอ่าตอนนี้เนาะบ่าวบุญก็เดินทางมาอ่าฮอดภูฮอดเขาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะหนทางนี่ถือว่าอ่าลำบากพอสมควรเนาะโดยกสิพาอ่า กันพักกินข้าวต้มขนมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือยังบ่ได้กินข้าวเนาะโดยก็บ่ได้ซื้อข้าวมีแต่ขนมเนาะติดรถมา โดยก็สิเข้าไปอ่า หาครอบครัวที่ อ่าว่าจันทร์เพิ่นสิไปซอยเดือนนะพี่น้องเอ้ยก็เข้าไปยังบ่ทันฮอดเนาะโดยปะจังไดก็อ่าลงไปเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็น มีแต่ภูแต่เขาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปมีแต่ต้นกล้วยเนาะข้างเทิงน่ะต้นกล้วยหรือปลาบงปลาบิ๊กพี่น้องเอ้ยเต็มเบิดเนาะ โดย โอ้ทั้งอ่าบ่เตียงว่าจันทร์บ่าวเสียงน้อยก็ ล้างไม้ล้างมือล้างหน้าล้างตาอยู่ เป็นทางพี่น้องเอ้ย อากาศนี่ดีพี่น้องเลย อืม อุดมสมบูรณ์ขนาดเนาะป่ากล้วย เออ ป่าหนทางเนาะหนทางไป
เอ้า
โหดขนาด โอ้
สบายดีพี่น้องถ่ายคลิปบ่
โดยสบายดีโดย โอ
อ๋อ้
หนทางที่เรากำลังสิไปได้นี่เนาะ
โดย
ป่าโหดอีดี
จะเบิ่งบ่บุญ
อันยังอันอัน
กระตุกน้ำเฮีย
ตุกน้ำเฮีย
อันตุกน้ำมัน
ตุกน้ำมันยังมีน้ำ
ตุกน้ำมันรถชิบล้อผ่านไปเมื่อกี้นี่ไปทัก
ยังมีน้ำมันอยู่จักอะเนาะ
แก่กล้วย เบิ่งดูอาจารย์
อ๋อตัว เอาเบิ่งรูปจันเพราะอะไรอันน้ำมันเมื่อกลางระหว่างทางอ่ะ
ป้าชาวดิดพุ่นนะฮะ น้ำมันเราเฮียเลยนี่
โอ้ เราบ่หูเมื่อมาจักนี่เนาะ
แตกบ่แล้วแตก
อืม
มีบ่อาจารย์ มีเยอะอยู่ อ๋อ
โมเมนต์น้ำไหลเข้าบ่อาจารย์
บ่บ่แม่นบ่แม่นแม่นบ่
<laughs> เอ๊ะ เออ อืม
น้ำมันดีนะฮะ
น้ำมัน เฮ้ย
น้ำมันน้ำมัน บ่จัน
แม่นบ่
น้ำมัน มันบ่บุญเลย
อ๋อ ลองจุดเบิ่งดู
สูตรก็ไม่
ทำเนาะ
ไม่เลี้ยว
ดีแล้ว ไม่ไม่น้ำมันในป้ามีแล้วเพื่อไปอยากมาเพื่อเพิ่นไปใกล้ๆ
โดย
แม่น มีใครอยากได้น้ำมันบ่ น้ำมันรถเป็นเฮียนี่
<laughs>
เสียดายเนาะ
โดย
ซาวลิตรนี่
คือคือซีเมน
บ่ต่ำกว่าสี่แสน
คือซีเมนคันเอ่อที่มันแก่กล้วยเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละอันแก่กล้วย
โอ
น้ำมัน
้
ยันรถแก่กล้วยเมื่อกี้นี่มันเฮีย เอ
อืม
อ
เมื่อเบิ่งอยู่
ยัด โอ้
แต่เนาะ
แตกแล้ว
มันแตก
ถูกน้ำแล้ว
ถึงน้ำแล้วจะใช้ตะเกียงได้อยู่
ได้ต้อง
เออใช้ตะเกียงก็ได้ นี่ ไปง่อย ไปสู้ป้าเพิ่นแหละ
<laughs> เนาะ
เออชาวบ้านชาวช่องเนาะ สัญจรกันไปมา พี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ ไปได้ไหนทีมงานเราเฮ็ดได้ไหนมื้อนี้พักกินข้าวกินน้ำบ่
ไว้ พักกินข้าวนะ
มีอยู่บ่ข้าวกิน ประจำได้ว่าคนบ่ได้ซื้อข้าวนะไผก็บ่ได้ซื้อข้าว
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปสามีหยังก็กินห้องท้องไปก่อน
โดย
พอมีแฮงเหยียบคันเร่ง
โอ้โต
ผมพลาดก้นจำเบ้าเด้อ
<laughs>
ก้นจำเบ้า
ระวังเลย ระวังเลยอาจารย์
ไปซื้อไข่ดอก
อืม
ไข่กระปุกเชกนี่ค่อยว่าโอ้
อืม
เรียบร้อยค่อยว่า ร้านนี้ครับเนาะ
อืม โอ้อากาศดีขนาดเนาะ
โอ้ น้ำมันน้ำมูข่อยได้บ่
ฮะ
อันบ่บุญถือผ้าเขามาไว้อยู่บ่
แบบ บ่แล้วบ่ได้เตรียมหยังมาแหละ
อาบน้ำเลย
เราเห็นบ่พอ
โอ้
บ่อาบน้ำบ่ล่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> โอ้ อากขนาดพี่น้องเอ้ยเออ
คัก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  ธรรมชาติดีอันนี้
ธรรมชาติเนาะ โอ้ ได้ยังกินบ่เชียงนี่
มามามา
ขนมหวานใช่ปะจัก
หวาน
อันนี้บ่
เจ็บคออยู่
โอ
เสียงแห้งอันนี้อ้ยู่ โอ้ย
อืมดี
ฮะ
อันนั้นมันยังบ่เตียงอ่ะทุกยังอันนั้น
ตุกน้ำมัน
เอาน้ำมันมาแต่ใช้
น้ำมัน น้ำมันรถสิบล้อเมื่อกี้นี่เด้แก่กล้วยที่ผ่านเข้าไปน่ะ
เอา
มันเฮีย ปอ
อยู่ใช้นะตก
ชาวลิต
ตกอยู่นี่บ่
ตกอยู่หั่นแหละเพิ่นบืนเด้แต่เบิ่งเนาะ
ตกอยู่นี่แหละ เป็นบืน
อืม
ได้มันยุบตรงนี้เนาะ
บุตรเรามาผู้เดียวใช่ไหมจักเนาะ
พอดี กล้วยเราแก่ไปมื้อนี้นะบ่ได้เลยขาดทุนจ้อยยับ
<laughs> ไปน้ำ
ชี้เชนปลายไปเลยหาชาวลิตนะ
เท่าที่คุณนะเนาะ
แมน
ไปน้ำน้ำมันได้เนาะ
ไปน้ำมันหมดเลยบ่ได้อย่างเลย
นี่อาทิตย์เกือบเช้าพันเลยน้ำมันเนาะ
เออลิตรสิบเก้าพันเลย
ไปอยู่แถวอยู่เขตอ่านี่จะว่าเด็ดแต่เช้ากว่าคุณบ่จัก
แม่น ถ้าปลายบ้านนอกบ้านนา
น้ำโตนตาดคักอีหลีเนาะนี่
แห้งเนาะเราเมื่อเราสิว่ามัน
<laughs> กินขนมเด้อ
<laughs>
เออมามามาเอากินคือหิวแท้
เอ้า
<laughs> พ่อจัน
หิวเลยเนาะ
กินคืออยากแท้
กินทุกอย่างเลยเด้
<laughs> โอ้ย
ข้าวบ่มีกินแต่ขนมน้ำมันนี่ไปก่อน
เอามาไกลเนาะมื้อนี้เนาะอยู่
อืม
อิหยัง เมืองเซโปนบ่
โอ้ย
เจ็บป่วย
อ่า ก็คือมีทางว่าจันทน์เนาะเข้าไปหาประตู
ผู้ตาบอดเนี่ย
โอ้ตาบอด
จูนจูนิด
ประตูเนตรอืม
เนี่ย
หนทางเข้ามาบ้านเพิ่นนี่ โหดเนาะ
ชุดบ่
สุด
รุดได้เพื่อน
สุดน่ะ
ชุดที่มามามาจันเคยไปพบไปเจอมาบ่
แม่ ไปสอบอยู่
อืม
ที่ไปสอบไปที่ปานพก
ผ่านแล้วพระเจ้าบ่
ผ่านบ่ ญาติอยู่
อืม แต่ว่า
เฮ้ยก็นักเติมแล้วอาจารย์เนี่ย
นะ
อันนี้อันนี้ยังธรรมดาอยู่เด้เนาะ
อืม
เนาะ
อ่า
ผมรอดนี่ครับ
มาเริ่มพี่น้องแล้วกินขนมน้ำกันเนาะ
แต่ว่า กินขนมเพราะว่าบ่มีหม่องซื้อข้าวเนาะ อันว่าอยู่แถวนี้ ร้านค้าก็บ่มี
มีเงินกะเฮ็ดหยังบ่ได้
เฮ็ดหยังบ่ได้อยู่นี่
อืม
อื
บ่มีมันขายข้าว
ม กินขนมรองท้องไว้ก่อนเนาะเพื่อออกได้ ครับ
แม่น
ถ้าว่าฝนตกนี่ก็คือสิ ไปต่อบ่ได้เนาะ
ข้ามห้วยนี่ก็ยังบ่ได้
ทำช่วยกันบ่ได้
น้ำลาย
แนะนำมาหลาย
อืม แต่ว่า
โอ้ยอยากอาบน้ำเด้
เอาเจ้า
นั่นข้อยก็ว่าอยู่บ่
ร้อนแท้
เบิ่งหาเหือเจ้าน่ะป๊าดโธ่
เสียง มีผ้าเข้ามาข้อยเฮ็ดโลด
มีก็ใส่แล้วเป็นยังเนาะ ซุมอ้ายเพิ่นอาบบ่ป้าให้ซุมอ้ายเพิ่นขึ้นไป
เอ้า
อ่าอาบคักกะดีพุ่นน่ะ
ก็
แก้ป่วยเลย
เปิดแล้ว
แกเปื่อยแล้วบ่
ว่าแล้วก่อน
ว้ายสร้างว่าแต่ว่าจัน
ร้อนแน่เนาะ โอ้ย อาบน้ำเด้
แต่ยังน้อยน่ะคืออยู่
ปวดหัวบัดนี้บ่เตียน
ปวดหัวข่อย
นี่ ไอคิวขึ้นอีกเลย
อืม
แง่สองข้างนี่ ไอคิว
มีหยังคือไอ้คิว
ไอคิว
ตะคริวตะคริวอ่ะ
คิว แต่ช่วงไหนมาห้องไอคิว
อืม
ไอคิวไอคิวสูงไม่เจ้า แง่ขึ้นอีกแล้วปวดแล้วว่ะ
อันนี้อันนี้คือสิเป็นกองไฟหม้องเพิ่นพักเมื่อยเนาะ
แม่น
ปิ้งปงปิ้งปลาบ่เนาะนี่เนาะ
มีเขาก็ส่งไปเหย
นี่ส่ง <laughs> มัน
เนาะ มาบุญ
ซื้อได้หน่อย
ไหล มันไหลน้ำมาจักบ่
เนาะ
ซื้อ นี่ตัวเพิ่นนี่เดี๋ยวเพิ่นของเพิ่นยังอาบน้ำอยู่
มา มาอาบน้ำนี่ลืมแถวนี้จัก
อืม แต่ว่าทางนี้น่ะคักอย่างเนาะ มันมีภูมีเขาแบบว่าอุดมสมบูรณ์เนาะ
แม่นธรรมชาติยังหลาย
ธรรมชาติแบบสุดยอดเลยทางนี้
ภูผาป่าไม้เนาะอืม
อ่า เดี๋ยวขึ้นไปมีแต่ป่ากล้วยเด้อทางเทิงน่ะบ่แม่นป่าธรรมดาเนาะ
แม่น แม่น้ำลำธารนี่
อืม
พี่น้องเอ้ยน้ำไหลใสเย็น
อืม
โอ้เห็นแล้วกันเนาะจะกระโดดเด้พี่น้องเอ้ย
ล้างหน้าแน่ก็ได้เนาะ ล้างหน้า
ฮะ ละ
ล้างหน้าเย็นๆ
<coughs> บ่ได้อาบล้างหน้าก็พอใจเนาะ
อืม จั่งใด๋ซั้นเนาะบ่ได้เตรียมอันข้าวของมา มาแบบบุกๆนั่นแหละ
ปึ๊บ
เนาะน้ำไหลคักดีนะ สวดสวดเนาะ แต่ว่าย่างย่างย่างมานี่มีน้ำมันได้ป่ะเตียง
ฮะ
มีน้ำมันเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้ำมันเพิ่นเฮีย มันได้มีกินหน่อยหนึงน้ำมัน
ประจันนะแค่กินกับน้ำมันเลย
<laughs> ถ้าว่าตอนคืนกลางเต้นนอนนี่คือสิคัก ฟังเสียงน้ำ
บ่คากล็อกเสือโคร่งที่มาคาบคอจะไป
มีเสืออยู่บ่เจ้าวะ
โอ้ บ่แน่ได้อเฮ้ยเนาะ
ฮะ มันก็มีแน่เนาะป่าลงอ่า
อืม
กว้างปานนี่เนาะ
แม่น
แต่ว่า มันก็
ยังเถื่อมันยังดงเรืออยู่หั่นนะ
แม่นเป็นตาย้านอยู่แน่เนาะพวกเสือพวกช้างนี่เนาะ
เสือ
ช้างนี่สิออกมาเรื่อยอยู่นะ
เสือนี่ข่อยย่านแต่เสือแมวนะข่อย
ฮะ มันเป็นได้เสือแมว
เสือแมวว่ามันมีสองสองอย่างอยู่นำกัน
เอ้า มันตัวเดียวบ่
ไป ไปต่อ
ต่อเนาะ
ฮ้อนแล้วไหวแล้วเมื่อย
อืมเลย
เสียงที่บ่มีเด้
ฮ้อนแห้งดีพี่น้องเลย
สติงกระดิ่งแมว
อันนี้คือ หิวแห้งเนาะก็เลยอ่าลงมาล้างหน้าล้างตาแน่
อืมโดย
บ่ไหว
พี่น้องเอ้ย
ข้าวก็บ่ได้ซื้อที่รถพี่น้องมีแต่ขนม
ไปไปจ้ะ
เลยเลย
ทางต่อเปิดฮอนรถ
ไปเดินทางต่อเนาะบัดนี้ คืออะไรคะย่อยแต่ละคนก็ได้มีหยังกัน
มันยังนี่ ส่งไฟไปผ่านดูเนาะ
สูงแล้วแล้วจะเป็น
<laughs> ไปรักของเราได้บ่เตียง
มาวุ้น ถ่ายพี่น้องเลย
คุณเนาะ
ข้ากินวิธีอาบน้ำของเพิ่น พี่น้องเลยเนาะ
นี่แหละ
บอกพี่น้องเลยในน้ำมีปลา
ในนามีข้าว
ในน้ำมีข้าว
ถ้าว่าในป่าเนี่ย
ในใจเจ้า คือมันมีข่อยแน่มาแล้วก็ไป
ฮะ <laughs> ในป่ามีเสือบ่
โอ้นี่บาจันเลย
ใช่
แต่ฝนตกนี่มันเรียบร้อยแล้วเจ้าขึ้นบ่ได้แล้ว
มึนลุยเลย
แม่น
มันได้ลุย
มือนี่ลุยคือลื่น
แม่น ลื่นปื๊ดๆ <laughs> เอ้าเนาะอาจารย์ ภาษาไทยเนาะลื่นปื๊ดเนาะ
ลื่นปื้ดเลยปื้ดปื้ด
มือนี่ลุยเออ
มันมันลุยนี่คือลื่นเนาะ
แม่นลื่น
มือลุยๆนี่อยู่ไทยนี่
อืม
ลื่นปื๊ดนี่ลื่น
เอาเครือมันเท่าได้
ฮะแม่นจังบ่
โอ้ไปเลยบ่เสียง
แตบนะหมักแตบ
มันก็เอ้าแม่นอยู่บ่ข้อยว่าเครือธรรมชาตินะ
คือหมักตุ้มเงี้ยคุณน่ะเห็นบ่หมากมัน
ฮะ
เนาะ
อันใดว่าไปอีกแล้วอาจารย์ก็ได้
คืออยู่
อันนี้ได้ซะ
ฮะ
อันนั้นบ่เหล้าบ่
กกกันนะ กกกันนะกกกันนะ เล่าแหละแม่นบ่
เรา
เหล้าเด้นี่น่ะ
เพราะว่าอันน่ะ อันน่ะอันน่ะอันนี้น่ะเพิ่นเอาเพชรพลอย
นี่ นี่ เห็ดพลอยบ่นี่
แม่น
อ๋อ
อ๋อเห็ดมันไม่กวด
แม่นกกดอกดอก
ดอกเหล้าอะไรเพิ่นไปเฮ็ด
ดอกดอกเหล้า
อ่าเฮ็ดพ้อยเนาะ
พลอย
แม่นแต่ตัวใหญ่นี่แม่น
นี่เนาะ
ตัวตัวน้อยช่องชิบ่แม่นนั่น ตัวน้อยมันอีกอีกแบบหนึงแล้วว่าบุญได้นี่
ฮะ
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่เด้ตัวนี้นี่บ่แม่นนี่
อันนี้เห็ดพลอยได้บ่นี่
ฮะ อ่าตัวนี้นี่เฮ็ดบ่ได้นี่
เห็ดบ่ได้
มันเป็นหญ้าอีกต่างหากนี่เอิ้นหญ้าชื่อนี่
อืม
โอ้ย ย่างขึ้นมา
อ๋อยังอีกนี่
เอาไปไหนบ่เชีย
หิวน้ำลายบัดเข้าก็คือกินอยู่กินนี่กะ คือเปิดอันนี้นี่เนาะ บทนั่นแหละ
ไปกินข้าวได้ใช้เดี๋ยวลงหน้าลงหลังนะเจ้า กินขนม
แม่กินขนมได้พี่น้องกินนี่กะ
โอ้ยบุญหอดเข่าจะมากินข้าวแล้วบัดนี้บ่เชียงเลย
มัน
เนี่ยเขาว่าอยู่คอยกินยาร้ายของมื้อไหน
มันแม่น เพิ่นกินยาลายเลยลำไส้เปื่อย
มันเบื่อ
น้ำใจเปื่อยเปื่อยขึ้นสมองเลยบ่
อ๋อตุ๊
เปื่อยงี้คือสมองนี่
บ่จันเตรียมไปยิงพี่น่ะ
มันโมเมนต์วิลูกเวเด้ ปีกล้วยพี่น้องเลยทางกันเอ่อพ่อโก้ยเพิ่นให้เมื่อกี้นี่เนาะ
เพิ่นเพิ่นปลูกกล้วย
ถูกพี่น้องเลย ปลูกกล้วยขาย
อืม
ปีมันก็ขายเราอ่ะ
อืม
โอ้
โอ้มื้อกินนี่เพิ่นมี โรคหลายอย่างได้ปีนี้ก็ได้
เห็นบ่
ฮั่น
แม่น
ฮะเรื่องดีโลกนี้ต้องยกให้ว่าเชียงเด้
อีหลี แม่นบ่เชียงเอาลองเบิ่งดู
ลองอยู่
เจ๊บ่จันกับเจ้าก็ยุกออกมาก่อนสิบรรยายภาพ
ดียัง ใช้เบิ่งครับ
เออ
หันดิ
อ่าบรรยายภาพให้เพิ่นเบิ่งจักบาท
เออสำหรับปีนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นพวกอ่า เมลูกอ่อน
เออ นุ่มหมูมา
นมออกมา เอาไปต้มเอาไปกินแบบรีบๆเลยกินกับแจ่วกับป่น
อื
น้ำนุ่มนี่ไหลจากจ้ะ
ม แม่นบ่
รสชาติมันเป็นอะไร
รสชาตินี่ก็สิ รสฝาด
อื
ฝาดฝาดมันมันแบบ
ม
เปลือง
เป็นยางไงจังน้อยเนาะ
จะว่าว่าปีหวานก็บ่เชื่อเจ้า
เพราะว่าสิว่าอยู่จะว่าตัดกิน
เนาะ
เจ้าคิดว่าเจ้าสิเล่นตลกได้สักหน่อยนะ คิดว่าปีมันหวานเนาะเตียงสินะคิดว่าสิว่าว่าซี่จ้ะเนาะ
เนาะ โอ้คักอยู่พี่น้อง
เออ
สรรพคุณหลายพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่แต่ว่า
สรรพคุณหลายอย่าง
อันน่ะกินก็ตำกินก็แซ่บได้
ตำปีก็แซ่บ
ตำใส่หมดแดงแม่น
ตำตำเมี่ยงเลยเนาะบ่เตียง
ตำใส่ส้มแดง
แม่นใส่ส้ม
อืม
กินนี่ก็
น้ำลายแตก
รุ่นไปเบ่ง บ่อยากเว้าเนาะ
เจ้าเจ้าบ่ได้เบ่งเนาะ
เป็นรสชาติแล้ว
บ่แล้วมันผาดเนาะ
เออ
อืม
ขับถ่ายยากได
อืมมันบ่คือ
ฮะบ่คือ
บ่
กินส้ม
กันบ่
บ่ได้คือกินส้มได้ว่าบุญเลย
เลยเนาะ
โอ
มั้นผาดนี่มันว่าขับถ่ายยากลำบาก
มันมัน
กินตำกล้วยตำมันปีนี่ว่า เรียบร้อยแล้ว
โอ้มันคนละอย่างกัน
อืม
อ๋อกิน
ก่อนก็ตำตำเปลือกดูเนาะเฮากินกันก็
ตำเปลือกดู
ตำเปลือกดูนี่ก็ผาดหนึ่งป๊อด
ข้อยยังบ่เคยจักเทื่อเดะ
แซ่บอยู่เลยเนาะ
แซ่บแซ่บ
เรากินคักอยู่เลยตามเบิกดูเลย
มาดน้ำใส่จับจับแล้วแหละ
อื ม
สิเบิดผ่าน
เปลือกดู
เปลือกดู
ฮะ
เราเคยตำบ่เราเคยบ่
บ่เคยบ่
บอกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยไม่น้อย
อันแล้ว
นั่นแล้ว
ตกแล้วเจ้าเคยกินมันบ่
อยู่แต่วัดแต่ว่า เคยข่อย
อ่าค่อยกินลายเทื่อแล้วค่อย
อืม
เปลือกดูแบบนี้นะ
เปลือกดู
เอากกดูนี่แหละบ่เชียง
กกลูเฮากกลูนี่แล้วเพิ่นขายนี่แล้ว
กกดูเขานี่แหละ
เปลือกดูที่เพิ่นขายเป็นยางนี่บ่
เออคนขายนี่แหละ
แม่น
โอ
เอาอีก้แล้วบาทนี่เอาอีกแล้วพี่น้องอย่ามั่วว่าก็บ่เชื่อหรอก
เนาะ
เอา
อ๋อเพิ่นตำเสะเลย
เออตามเชมดแดง
เสะเลยเฮาเว้ย
เปลือกที่เฮาอันนี้บ่
แม่นบ่เชียงเลย
ไปตำกินนี่เด้เฮ็ดแบบนี้นี่
เอาใส่ใส่หมดแดงคือตำปีนี่แหละ
แม่น
ตำอันน่ะ
เปลือกมันเปลือก
อ่ะไปชี้เด้อไปชี้ไปชี้เอาของเพิ่นน่ะ
เพิ่นขูดบ่
เพิ่นเพิ่นแม่นเพิ่นสิ ผาดอัน
ขากกาบมันออก
ทากามเอาแล้วก็ขูดขูดขูด
กาบแล้วเดี๋ยวมันมีเปลือกเนาะ
มันสิมีเปลือกแดงๆนั่นแหละ
แม่นขูด
ก็
กินนี่ผัดผาดแบบ โอ้เขาว่าโรคกระเพาะนี่หายได้แหละเขาว่าเรื่องผาดของมันนี่
เลือดมันเด้ซะ
เนาะหากได้ยินบัดนี้
ฮะ
เลือดมันเด้
แล้วนี่
มันก็บ่บ่ได้มี
บ่มันบอกมันบอกเลือดมัน
มันบ่ออกเลือด
เลือดนี่เลือดมันนี่ออกเฉพาะแต่เขาเขาป้าไว้ดน
ปลาหล่นมันก็ออกเนาะ
โอ
ๆแต่ถ้าถากใหม่ๆเนี่ยมันบอกอืม
้
อันนี้เพิ่นขูดได้แบบลักษณะแบบ
แม่ แม่
กอดกอด
เอาไปตำกินเมี่ยงคือเฮากินส้มกินหยังอยู่บ่
กินชมนี่แหละแซ่บได้บ่เสียงเอ้ย
แซ่บเลย แซ่บแซ่บ หอมๆอีก
เออ
ไอ้นี่เนาะจิบ่ให้บ่เชียงลองมึงเด้อซะ
เอามีโอกาส
เอ้ยว่าเพียงไงลองรถ
ไม่ยากมารอบหน้าจะ
โอ้ยหาก็มีมุง สี่ห้าปีขึ้นมาอยู่เลยเนาะตะกี้ก็พากันกินอยู่นะ
แม่ น กิน
มีประวัติอยู่บ่นี่เฮ็ดกินแบบนี้แบบ
นี่เมื่อถามรถพ่อแม่
เอา
เพิ่นฮู้เบิดพ่อ
เนาะนี่
นี่
แม่เฮานะ
โอ้
นะ เบาคำนี่น้องคอยนะสะทันนี่นะสะหอนี่ก็ไปก็เรียกงัวตาตำให้กินคุ้มื้อ
แม่น
นะที่ทางหอเฮานี่บ่
แม่นนี่
ของพ่ออย่างหน้าเราจะมีแต่กกอัน
มีแต่กุกรู
กกดูลาย
แล้วปลูกไว้ต่ำบ่
ปลูกไว้ตำ
โอ้ยเมื่อก่อนเนาะเอ่อทางีคนโบราณเฮาเพิ่นใช้สิ่งแวดล้อมเป็นประโยชน์เด้
ด หนึ่งมาเนี่ยมันก็บ่ได้เป็นโรคเป็นภัยเนาะ
อืม
แม่นกินเป็นยาอีก
กินแนวธรรมชาติเออปีกล้วยเป็นไปสิ บ่คือคุมื้อนี่กินสเต็กกินพิซซ่าเบิ่งมีแต่โรคสารก่อมะเร็ง
อืม
เอออีหลีบ่เสีย
กินนมปังไปเชียนี่มีแต่แป้ง
เออนมนมปังนี่ก็แป้งก็บ่ได้ดีดอกนี่
มีแต่แนวผุกระดูกผุเนาะ
เออ
อืม
พวกนี้นี่
มีแต่แป้งมันบ่ดีปานใด เว้าหลายให้ยาวได้นี่ไปฉันเดินทางได้บัดนี้โอ้ย
อ่ะเนาะโอ้ยพังพังไปพังมาจนลืมเนาะพี่น้องเนาะโอ้
บ่ไหวบ่ไหวแบบนี้
มือกล้องนะ
ยเดินทางก่อนมานี่เนาะ
มือกล้องก็งงจีนอน
อืมแต่ก็สิรับนะมือกล้องกัน
เออ
ให้บ่เตียงเว้า
เดินทางก่อนเนาะ
เดิน
ให้ฟัง
พี่น้องมานี่
ทางมาพี่น้องเลยเนาะ
เอานอนช็อกแล้ว
เออ อ๋อตุ๊สวนทางพี่น้องเพิ่น
เลย
ลากหากไม้ไปใส่เด้นี่เนาะ อ๋อตุ๊เกือบรถ
โอ้ต้นไม้นั่นได้นี่
เฮ้ย
คุณเจ้าจักบ่
ต้นไม้ยังน่ะ
บ่ ต้นไม้อันหมักได้ไม้เฮานี่
โอ้
เอาไปยังอ่ะ
เพิ่นเอาไปปลูก
มันเป็นยาเด้
โอ้เป็นยาบ่
เออ
เป็นยาเด้
อ๋อตุ๊
เพิ่นเอาไปขูดมันคือกันเด้นี่ก็
เนาะ
ขูดแล้วก็ตำ
ต่ำอีกเลย
ว่าจันโอ้ย จะกินตำมาเลยดิ
บ่
โอ้
นี่
ย
เป็นยาคือกัน
เป็นยาอีกเลย
เป็นยาคือกัน
โอ้ยเลย
บ่จันนี่ค่อยอัน
อันนี้
อันเว้าเรื่องเปลือกดูนี่เขายังข้องใจอยู่
นี่นี่นี่ไปเบิ่งรถไปถามไปถามเอาก็ได้นี่
มาเรื่องไม้ตัวนี้อีกเลย
เอาเปิดเปิดเอาเปิด
เออ
เออไปถามเอาก็ได้บ่เชื่อค่อยเอา
เอาเพื่อหายของใจเอา
ฮะ
เปิดกระจกลงมาเอา
จะว่าต้นหยัง
เปิดลง
ต้นอย่างน้อนี่ ต้นหักหักไม้บ่ หักไม้ยังอะน่ะ
กกยังอะนะ
ไม้สร้างน้ำ
ไม่สร้างน้ำ
โอ้
เป็นยา
เป็นยาบ่
โมเมนต์ว่ากกบักได้ไหม
นี่เลยดอกมันโอ้ดอก
สร้างน้ำ
นี่
มันสี
ดอกมันสี
เพิ่น
เหลือง
เหลือง
เอาไปเฮ็ดยังอะนะ
ๆไปปลูก
ปลูกไปปลูก
ไปขายบ่นี่น่ะต้นเท่าไรนี่
โอ
สองล้าน
สองล้าน้โว้ว
สองล้านเบียด
สองล้านเบียด
อ๋อ
<laughs>
มันเป็นเงิน
เลย
เออ
ลาวเขาเท่าไหร่สองล้านเบียดนี่
เลย โอ
โอ้้คักเลยนี่เนาะ
คิดว่าคิดว่าต้นหมากได้ไหม
ไปเอาได้ใช่นี่ในป่าบ่
อื
เออไปเบิดมือว่าได้หนึ่ง
ม
สี่มือแล้ว
สี่มือ
สี่มือ
โอ้พี่น้องเอ้ย
มือเดียวฮอดนี่โทษเลย
โดย
ป่าชามือ
นอนอยู่ป่าสามมือเลย
นอนป่าสามมื้อ
เพื่อสิได้มันง่ายๆเนาะกระตุกน้ำบ่น่ะ โอ้สู้เยอรมันแล้วก็บ่
ลูกจากน้ำมัน
ร่นไปก้นไปนั่นมาไปชี้ร่นเนาะ
คุ้มค่า
อยู่ที่ชาวห้าชาวเจ็ด
ลิตรได้ยี่สิบเจ็ดปอ
โอ้ โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ยกว่าจะได้เงินิ
แพงเก น
เนาะ
กว่าจะได้เงินเป็นล้านเนาะ
ถามนี่ว่าเขาเอาลายดีเนาะ
เออ
แช่ห้าแช่
โอ
โอ
พี่น้อง้เอ้าพี่น้องเอ้ย
เอา ขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
โดยโดยโดย
สู้ๆนะไอ้เด้อ
ๆผูมาอีกเลย
สู้ๆเนาะผูกไม้เดี๋ยวโป้นงงเงงมาแท้เนาะ
ปอ
ระวังเด้อว่าจัน โอ้
เออคือเอามาได้เฮ้ย้เนาะ
โอ สุดยอดดีพี่น้องเลย
ว่ายอมรับว่าเพิ่น
ออกมาไปนี่แล้วบ่
ยอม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 โอ้ตุ๊
เก่งเนาะ
ค่อยๆนะประจันเด้
อืม
ไปนอนคืนสามคืนไม่ได้พี่น้องเอ้ยจึงได้
โอ
โอ้
ตุ๊
้
มันเป็นยาเนาะ
เป็นยาเป็นอันไม้ที่ว่าเป็นเป็นดอกว่าง่ายเนาะขายดอก
เป็นไม้นะดอกมัน ขายดอกดอกมันงาม
อืม
อ่าดอกมันงาม
เพิ่นเพิ่นต้องไปเป็นกลุ่มอีกเนาะ
โอ้
กลุ่มเลยมัน
แม่น
เออถ้าว่านั่นผู้หนึ่งผู้เดียวเนี่ยบ่ได้ดอก
ไป หนึ่งผู้เดียวเลยหมอหนึ่งหัวซักนั่นก็ดิ้นเลย
บ่ได้
แม่
แล้ว
เรียบร้อยแล้วแล้วอาจารย์
บ่แต่มันตัดมันหยังก็ลำบาก
อ๋อ
เออมันก็ต้องขุดอีกเนาะเอาเอาเบิด้หากเลย
นะ โอ
คนเป็นหากมันก็จะพร้อมพร้อม
อืม
อันอันไม้เฮาเถียงกันกี่นี่บ่แม่นเนาะ
ปลูก
บ่แม่น
บ่แม่นไม้หยังนะเราเว้ากี่นี่นะ
มาอีสร้างน้ำ
สร้างน้ำ
ไม้สร้างน้ำโอ
ไป้บ้านสร้างใต้เจอไม้สร้างน้ำ
ไปบ้านสร้างใต้เจอไม้ไอ้หยังสร้างน้ำ
<laughs> โอ้ แม่น
เป็นชาวบ้านสร้างใต้ได้มันจริงเนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
อ่ะจ้ะเนาะก็
เดินทางกันมานี่พี่น้องเอ้ย
พ่อ เดินทาง ไปอีกก่อนพี่น้องเลย
ทางก็ยังอีกยาวไกลเนาะเออยากครับอ้าตัว
อีกยาวไกล เนาะจังไดก็
เออ
พบพ่อเจอหยังก็ถามเพิ่นระหว่างทางเนาะ
โดยโดยโดยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
โดยโดยอ่ะจังไดก็ โดยโดย
ในระหว่างการเดินทางพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
ไปเดินทางไปน้ำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
โดยโดยอ่ะจังไดก็ลาไปพี่น้องอ่าเพียงเท่านี้เนาะโดยสบายดีเนาะโดยโดยสบายดีเนาะสบายดี
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย